การจราจรที่ติดขัดขึ้นทุกวันของกรุงเทพมหานครทำให้หลายคนหันมาสนใจใช้จักรยานในการเดินทางกันมากขึ้นนะคะ แต่ก็มีคนกรุงเทพไม่น้อยค่ะที่ยังรู้สึกว่าไม่ปลอดภัย ทั้งจากการจราจรที่คับคั่งบนท้องถนน แล้วก็ไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับการปั่นจักรยานเท่าที่ควรค่ะกรุงเทพมหานครจึงได้ดำเนินโครงการปรับปรุงและพัฒนาเส้นทางจักรยานทั้งที่มีอยู่แล้วรวมไปถึงสร้างขึ้นมาใหม่ค่ะท่ามกลางปัญหาอีกหลายข้อที่ยังคงต้องแก้ไขไปฟังเสียงสะท้อนของผู้ใช้จักรยานกับคุณเบญจมาลันทิพย์ขันทองค่ะ
ได้เวลาเลิกงาน ทิติศักดิ์หวังเกษมกับจักรยานคู่ใจก็พร้อมออกเดินทางกลับบ้านในชั่วโมงเร่งด่วน เส้นทางที่ใช้คือรัชดาภิเษกถนนที่ขึ้นชื่อว่าการจราจรติดขัดมากที่สุดสายหนึ่งในกรุงเทพมหานครค่ะ ทิติศักดิ์บอกว่าหากใช้บริการขนส่งมวลชนประเภทอื่นไม่ว่าจะเป็นขสมก รถไฟฟ้า แอร์พอร์ตลิงก์หรือเรือระยะทางจากที่ทำงานย่านรัชดาถึงบ้านย่านคลองตันต้องใช้เวลาเดินทางไม่ต่ำกว่าสองชั่วโมง แต่ช่วงหนึ่งปีหลังเขาใช้เวลาเดินทางไม่ถึงยี่สิบนาที นี่จึงเป็นเหตุผลสำคัญที่เขาหันมาใช้จักรยาน และไม่เพียงช่วยประหยัดเวลาเดินทางเท่านั้นนะคะแต่ยังมีผลพลอยได้อื่นๆอีกมากมายจากการปั่นจักรยาน
พอมาปั่นจักรยานหลายๆอย่างเปลี่ยนฮะรูปร่างรู้สึกว่าเออมัน firm ขึ้นพุงเริ่มหายไปน้ำหนักตัวเริ่มลดลง จากที่เคยรู้สึกว่า ตัวเองเจ็บตามข้อร่างกายอะไรเงี้ยมันก็หายไปด้วยครับ ครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ได้ก็คือเรื่องของมิตรภาพครับเพื่อนร่วมทางเนี่ย
ทิติศักดิ์มองว่าสาเหตุที่คนกรุงเทพส่วนใหญ่ไม่ใช้จักรยานเพราะไม่มั่นใจในความปลอดภัยค่ะ แม้ปัจจุบันจะมีเส้นทางจักรยานถึงสามสิบเอ็ดเส้นทางทั่วกรุงเทพแต่ก็ยังไม่มีประสิทธิภาพ ที่เห็นด้านหลังนี้คือหนึ่งในสามสิบเอ็ดเส้นทางจักรยานที่กรุงเทพมหานครดำเนินการไว้แล้วเสร็จค่ะและยังเป็นเส้นทางจักรยานที่มีความยาวมากที่สุดระยะทาง ยี่สิบสี่ กิโลเมตรจากถนนพระรามเก้าถึงถนนรามอินทรา แต่ก็ยังมีเสียงสะท้อนจากผู้ใช้จักรยานนะคะว่าเส้นทางนี้ก็ยังไม่สมบูรณ์และไม่ตอบสนองผู้ใช้จักรยานเท่าที่ควรค่ะ ทางจักรยานเส้นนี้มีปัญหาหลายอย่างทั้งอันตรายเป็นหลุมบ่อกลางคืนไฟส่องสว่างไม่เพียงพอและมีรถจักรยานยนต์มาใช้ แต่นอกจากการปรับปรุงและพัฒนาเส้นทางจักรยานแล้วสิ่งหนึ่งที่กทมควรเร่งดำเนินการคือการสร้างวัฒนธรรมขี่จักรยานร่วมกับการใช้ยานพาหนะอื่นๆบนท้องถนน
กับประเทศของเราเองฮะ การที่มีเลนจักรยานมันก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะปลอดภัยกว่าการที่เราปั่นอยู่บนถนนด้วยฮะ
ทางเท้า
คณะกรรมการเรารักกรุงเทพเรารักจักรยานของกทม
ผู้ที่ ทางถนัด
อยู่ระหว่างการดำเนินโครงการสำรวจและพัฒนาเส้นทางจักรยานเพิ่มอีกสามสิบเส้นทางให้แล้วเสร็จภายในสี่ปีค่ะ
นะครับคือสิ่งเล็กๆจะมีการแถลงข่าว
พร้อมกับการปรับปรุง สามสิบเอ็ด เส้นทางจักรยานที่มีอยู่เดิม
ก็ได้
ทั้งการเปลี่ยนฝาท่อระบายน้ำกว่าเก้าร้อย
ได้ร่วมกัน
จุด
เห็นว่า
เพื่อไม่ให้เป็นอุปสรรคต่อผู้ใช้จักรยาน พิจารณากฎหมายคุ้มครองผู้ขับขี่จักรยานกรณีเกิดอุบัติเหตุ และประสานตำรวจนครบาลออกข้อบังคับห้ามจอดรถยนต์หรือห้ามใช้เส้นทางจักรยานอย่างเข้มงวด พร้อมร้องขอผู้ใช้ยานพาหนะอื่นเอื้อเฟื้อจักรยานในฐานะเพื่อนร่วมทางเพื่อความปลอดภัยของผู้ใช้จักรยาน
คือว่าเราจะต้องดูแลซึ่งกันและกัน คือผู้ที่ใช้รถใช้ถนนนะครับรถใหญ่ก็ต้องดูรถเล็กนะครับก็ต้องดูว่ามีเพื่อนที่ใช้เส้นทางอยู่ด้วยกันอย่างไรบ้างผู้ขับจักรยานก็ต้องทำให้คนอื่นเห็นไม่ไปอยู่ในจุดที่รับตา
คณะอนุกรรมการด้านกายภาพและส่งเสริมการใช้จักรยานในกทม ได้คัดเลือกเส้นทางจักรยานที่จะพัฒนาในระยะเร่งด่วน สิบ เส้นทาง คือถนนเพชรเกษมเลียบคลองไผ่สิงโตถนนดวงพิทักษ์ถนนเพลินจิต ถนนอุทยานพุทธมณฑลสายสาม ถนนประดิษฐ์มนูธรรม ถนนลาดพร้าวจรัญสนิทวงศ์และรัชดาภิเษก พุทธมณฑลสายสอง รอบกรุงรัตนโกสินทร์ บางขุนเทียนชายทะเลถนนสแกงาม อรุณอมรินทร์ตัดใหม่พระนครธนบุรี และบริเวณพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เบญจมาลันทิพย์ขันทองไทย พี บี เอส รายงาน
ทั้งหมดนี้คือข่าวสารสิ่งแวดล้อมที่คุณผู้ชมสามารถติดตามได้ทุกๆวันอาทิตย์ สิบเจ็ดนาฬิกาห้านาทีนะคะ วันนี้หมดเวลาของ Green Plus แล้วค่ะ ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ